โอเคลุกนั่งเลยแวะแวะวอกแวะวอก
เพิ่งทำเสร็จเลย ยาชายังไม่หมดฤทธิ์เลยนะ โอ้ ตาหวานมาก หวานฉ่ำ
ตอนนี้ก็ใช้ไหมไหมเล็กพิเศษเย็บให้เนาะมองแทบไม่เห็นเลย แต่ว่ามันยากตรงที่มันเส้นค่อนข้างเล็กเนาะเล็กประมาณขนคิ้วอะเนาะ
ไม่เจ็บเลย เพลินมากแล้วก็ไวมากอ่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เออตอนนี้ข้างขวาเสร็จแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เสร็จแล้ว
ทำไมไวขนาดนี้
โอ้
เอารูปใครมาคะ <laughs> มันมีความแบบไม่เป๊ะอะ ความตามันเริ่มตกมาแล้วก็ทำให้หน้าดูเหนื่อยๆง่วงๆตลอด และยิ่งพอถ้าสมมติว่าเวลามันยุบลงแล้วมันก็จะเล็กกว่านี้สองเท่าทุกคน เล็กกว่านี้สองเท่าก็คือจะเป็นตาธรรมชาติที่มีความเป๊ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้สวัสดีโอ้
คุณหมอโห หนูรอนานมากเลยค่ะหมอ
เท่าไหร่ครึ่งชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงค่ะ
อืม
คุณหมอไปไหนมา
มาตั้งแต่กี่โมง ก็ ดูคนไข้ทำคนไข้
อ๋อ ดูคนไข้
มาตั้งแต่บ่ายสามใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่มันสี่ทุ่มดู
หนูรอเจอคุณหมอเพราะหนูเป็น เอฟ ซี คุณหมอนะ
เหรอ
ใช่ค่ะหนู
แล้วขอทั้งหมดขอทั้งหมดกี่ชั่วโมง
วันนี้คอยหมอเจ็ดชั่วโมงค่ะ
เจ็ดชั่วโมงนะโอเค
คุ้ม คุ้มค่าที่รอคอย หนูได้เจอหมอ หนูก็รู้สึกดีใจแล้ว
เหรอ
ใช่
ใช่แล้วก็หนูมากับใคร
หนูมากับผู้ช่วยค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
เอาอะไรกลับบ้านก่อนไหม
ให้กลับบ้านไปก่อนได้เลยใช่ไหมคะ
เออ
คุณหมอไปส่งหนูไหม
ไม่ได้เดี๋ยวตากล้องส่งดีกว่า
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวทางกล้องไปส่งใช่ไหมคะ
ตากล้องส่งเนาะเออเอามองหน้ามาหลับตานะจะเอาชั้นเล็กชั้นใหญ่ชั้นกลาง
ฉันไม่ใหญ่ค่ะ
เอาเหมือนใคร
เหมือนมิว อยากสวยเหมือนมิวนิษฐา
มิว มิวนิถา
ใช่ค่ะตาหวานหวานพอง
ไม่เอาเหมือน ไม่เอาแบบเต้ยจรินพรเหรอ
ๆ คล้ายๆกันไหมคะคุณหมอ
ได้หรือจะเอาแบบเอ่อมารีเบอร์เนอร์
มารีเบอร์เนอร์ โอ้
หรือจะเอาแบบใครก็ได้แล้วก็ส่วนใหญ่
เบิ้ลปทุมราช
เบิ้ลก็มาทำที่นี่
เบิ้ลปทุมราชทำชั้นเล็กหรือว่าชั้นกลางคะหมอ เขาธรรมชาติมากเลยนะ หนูเจอล่าสุดอะ
คือผู้ชายผู้หญิงอะมันมัน
อ๋อทรงตา
มันคนละคนละแบบ
คนละแบบใช่ไหมคะ
ของหนูอายุเท่าไหร่
ของหนูเหรอคะ เป็นความลับค่ะ
อืมยี่
หมออายุเท่าไหร่
หมอเพิ่งจะหมอเพิ่งจะห้าสิบเก้า
<laughs> อ๋อ หนูก็อายุสิบห้า
ตัวเลขยังยัง ยังไม่ได้บวกเลข
โอ้ยแต่ฉันตาหลอกมากเลย
เอ๊ะมีชั้นอยู่แล้วนะนี่หนูอะ
ฉันอายุยี่สิบเจ็ดค่ะหมอ แต่ว่าหนูอยากอายุน้อยลงอ่ะ หมอช่วยหนูได้ไหม
คือยี่สิบเจ็ดเนี่ยมองหน้าที่ หนังมันย้อยแล้วนะ หนังมันเริ่มย้อยมันหย่อนไปแล้วเออในหลับตาหน่อยดิ
หนังตาเริ่มย้อย
ลืมตาหน่อยนะครับมองหน้าครับ อ๋อคงเอาชั้นแค่นี้ดีกว่านะอ่ะดูกระจกก่อน
ค่ะ
ที่กระจก หลับตานะคะ ลืมตาค่ะชั้นแค่นี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคไหมชั้นแค่นี้
โอเคหมอว่าสวยป่ะชั้นเท่าเนี้ย
นะ นี่ชั้นประมาณขนาดกลาง
ขนาดกลางใช่ไหมคะ
อ่านะหลับตาดิ ลืมตาครับอันนี้ชั้นโต
อืม
ชอบไหม
ไม่ชอบชั้นโตหนูชอบธรรมชาติเพราะว่าไม่ค่อยแต่งหน้าค่ะหมอ
ชั้นโต อ่ะหลับตา อ่ะลืมตา มองตรงๆอันนี้ชั้นเล็กไม่สวยหรอก ไม่สวยหลับตาครับ
อืม
ลืมตา นี่เอาชั้นแค่นี้ดีกว่าเนาะชั้นกลางๆเนาะ
อืม
แค่นี้นะ
คุณหมอว่าชั้นกลางน่าจะสวยสุดใช่ไหมคะ
โอเค จ้ะมา
หนูทำออกมาแล้วเหมือนมิวนิถาเลยปะ
เอามิวนิถาเหมือนเต้ยจรินพรลืมตาค่ะ
เหมือนเต้ยจรินพร
เออไซส์นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่นี้แหละนะ โอเคไหม
อืม
อันนี้เราเราสามารถจะใช้ไม้จิ้มฟัน
เออทำไมใช้ไม้จิ้มฟันคะคุณหมอ
มัน
อันนี้คือช่วยได้เหรอในการแบบวัดขนาดตาแล้วคือใช้ไม้จิ้มฟันรู้เลย
มัน คือเราเวลาหลักการก็คือว่า เราเราเจาะรูเล็กๆแล้วก็เย็บเลย นะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้
อืม
ความเล็กของไม้จิ้มฟันเดี๋ยวนี้ใช้แล้วทิ้งเมื่อก่อนใช้เหล็ก ใช้เหล็กมาเป็นเป็นเป็นแท่งอ่ะแล้วก็มาจิ้มคนไข้เขาก็พอจะจิ้มเขาก็เขาก็ถอยเลยบอกหมอเอาอะไรมาจิ้มตาบอกเป็นเหล็กล้างหรือยัง
ค่ะ อ๋อ
บอกล้างแล้ว หมอใช้มากี่นานเท่าไหร่อ๋อใช้มาสักหมื่นคนแล้วมั้ง
เขาก็ไม่สบายใจ
ก็บอกขอเป็นอย่างอื่นได้ไหมหลังจากนั้นมาเราก็เลย ใช้ไม้จิ้มฟันเพราะว่าเขาบอกว่าหมอใช้อันเดียว แล้วก็มาจิ้มตาทุกคนแล้วคนเป็นเอดส์อ่ะเขากลัว
อ๋อเนาะ
มันก็เหมือนไม้กดลิ้นอ่ะ
ความปลอดภัยค่ะ
ไม้กดลิ้นมาก่อนเป็นเหล็กใช่ไหม
เป็นเหล็ก
ตอนหลังก็เป็นไม้
เป็นไม้แทน
มันก็ทำจากไม้จิ้มฟันนั่นแหละเป็นแผ่นใช้แล้วทิ้ง
อ๋อแต่ว่าคุณหมอเอาไม้จิ้มฟันจิ้มคือคือรู้เลยใช่ไหมคะ
เพื่อความสะอาด ไม้จิ้มฟันคนก็เลย คนก็เลยบอกว่าอุ๊ยทำไมหมอขี้เหนียวขี้เหนียวจังไม่ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาก็อันนี้แหละสะอาดที่สุดละ
อันนี้สะอาดแล้วก็สะดวกสุด
นะโอเคเนาะ เออเอา
อืม
เอาตามนี้โอเคนะ
หนูขอลองดูแบบชั้นลึกหน่อยได้ไหมคะ
ฉันเล็กอ่าอ่าหลับตานี่ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยหลับตาครับ เอาลืมตาเนี่ยชั้นเล็ก มันไม่เด่นอ่ะเขาเรียกอุ้ย สายเอเชียไม่สวยหรอกหลับตานี่
อืม
ลืมตามันต้องสายฝอนี่
แต่หนูชอบสายเอเชีย
สายฝอ มันเล็กก็ถ้าสายเอเชียก็ไม่ต้องทำแล้วมันเล็กนะ เนาะอ่ะ เอาโอเค งั้นเดี๋ยว
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะวาดรูปกันนะ
ได้แล้วอันนี้หนูถามนิดนึงว่า เสียบไว้ทำไมคะคุณหมอ
อ๋อ อันนี้เขาเปิดเส้นเอาไว้ฉีดยา
อืม
เดี๋ยวต้องฉีดยาลดบวมให้ก่อน
อ๋อยาลดบวม
แล้วเดี๋ยวตอนจะทำตาให้หนูเขาจะฉีดยาให้หนูหลับ ฉีดปุ๊บมันก็วิ่งไปมันก็เราก็หลับหลับเขาก็ทำให้ แล้วก็เติมยาชาให้
อืม
พอเสร็จปุ๊บหนูตื่นมาก็
ทำผ่าเลยใช่ไหม
ไม่เจ็บอืม โอเค
นี่เกิดคนอายุเอ้ยน้ำหนักแปดสิบฉีดยาลดบวมนี่
โล่งสบาย
ผอมลงไหมผอมลงไหมคะ
อ๋อ เออมันคนละเรื่องเลยนะ
<laughs> คนละบวมเนาะ
เอออ่ะโอเคนะครับ เอา
ชอบหมออ่ะหมอน่ารัก ชอบหมอหมอมีแฟนหรือยัง
เออ หมอเหรอ หมอหมอไม่มีแฟนอ่ะมีแต่แฟนคลับ
อ๋อมีแต่แฟนคลับเนาะ
อืมมีแฟนคลับเออ
เป็นเป็นหมอไอดอลต้องห้ามมีแฟน
ห้ามมีแฟนแล้วหนูอ่ะ
หนูก็เหมือนกันค่ะ มีแต่แฟนคลับ
โอเคโอเคดีมากดีมากจับมือกันหน่อย โอเค
<laughs>
อ้าวหลับตาค่ะอ่ะตอนนี้เราก็ลืมตา เราก็ออกแบบเนาะอ่าหลับตาค่ะหลับตาแล้วก็ ออกแบบไซส์นี้แหละ เออวาดรูปนะ เจาะรูนิดเดียว
อืม
เจาะรูเล็กๆนิดเดียว แค่นี้เอง จบแล้วดูแค่นี้แหละหลับตาครับ โอเคนอนรอได้อ่ะ
เล็กเล็กมากเลยอะ รู้สึกเหมือนกรีดนิดเดียวเอง
นอนรอได้ นิดเดียวแบบเขาเรียกทำแบบแผลเล็กแล้วก็ซ่อน
แล้วแผลก็คุณหมอเขาก็ เล็กมากเลยเนาะที่กรีดกรีดไปเนี่ย ชั้นตาหมอว่าเท่านี้กำลังสวย อืม หมอน่ารักเมื่อกี้แซวเล่นกับคุณหมอเพราะว่าเป็น เอฟ ซี หมอนะหมอน่ารัก หมออารมณ์ดีแล้วก็ใจดีมาก เออ ฟังชอบคุณหมอเป็น เอฟ ซี เพราะว่าคุณหมอชอบถ่ายรูปโพสท่าแบบน่ารัก
ท่าไหน
ท่านี้ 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 หมอจะโพสท่าแปลกมาก ซึ่งฟังแบบเออดูออกเลยว่าเขาเป็นคนน่ารัก อารมณ์ดีไม่เครียด พอมาเจอวันนี้จริงๆ ไม่เครียดจริงๆด้วย
ชิล
เป็นกันเองมากชิล มุกเยอะด้วย หมอน่ารักมาก
โอเค
ตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลัง จำลองเป็นหมออยู่ อันนี้นะคะเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้เทพ ไม้เทพที่แน่จิ้มแล้วเป็นไง ชั้นตาสวยขึ้นมาเลย สุดยอด
อ่า
จิ้มไม่จิ้มไม่สวยเหมือนหมออะ ชั้นตาก็จะชัดขึ้น
อ่ะเอาหนู
สวัสดีค่ะคุณหมอกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
สวัสดี เออมาอีกรอบอันนี้เดี๋ยวอ่ะคุณหมอขันติ
โอ้ยคุณหมอสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออหมอขันติ
ไม่ได้มาปี อันนี้คือซ้อมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหมอขันติมาช่วยกันทำเพราะว่าเวลาเราทำที่เนี่ยเราจะใช้หมอสองคน
อืม
นะ อาจารย์มาก็จะมาดีไซน์ให้หมดเรียบร้อยไอเดียหมอขันติก็จะมาช่วยด้วย สองคนสี่มือดีไหม
ฝีมือสุดยอดเลยค่ะเป็นสี่มือ
ดีเนาะ สี่นี่เนี่ย สี่มือ นี่มือหนึ่งเดี๋ยวหมอขันติก็จะมาช่วยแต่งช่วยอะไรด้วย
<laughs> มือหนึ่ง
นะตอนนี้หนูก็นอนลงนะคะ อ่า recheck recheck
อืมคุณ
คือที่นี่ใช้ที่นี่ใช้ระบบ recheck หมด นะใช้สองคนช่วยกัน
โอเคครับ
นะ
เพื่อความเป๊ะใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าหนูไม่ค่อยแต่งหน้าไม่ค่อยกรีดตาไม่อะไรเงี้ย
พร้อมไหม
ชั้นตาแบบนี้ถือว่าธรรมชาติ
ได้
ธรรมชาติเลยอืม
ใช่ไหมคะ หวานหวานธรรมชาติ
หวานหวาน
แบบมิว
มิวเอาทั้งมิวทั้งเต้ยแล้วก็อะไรวะ
ใครอีกนะ
อะไรมารีเบอร์เนอร์เอาสามคนมาใส่ในตาหนูเลย
อืม
เดี๋ยวหมอเนาะโอเค
โอ้โห นี่หนูก็จะสวยมากเกินไปนะคะเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวตอนนี้จะฉีดยาให้หนู นะ
ใกล้เริ่มแล้วเหรอคะ
เออใกล้เริ่มละ
ได้เลิกละ
<laughs> ได้เลิกแล้ว
เวลาห้าทุ่ม
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรคะเนี่ย
เจ็ดนาทีนะ
เรากำลังจะสลบ
กำลังจะฉีดยาให้มึนๆเนาะ
ไม่จะฉีดยาชาจะฉีดยาชาให้
มีน้ำลายเพิ่มหมดเลยนะครับ
อ๋อ ไม่กลัวค่ะหนูดี
ความดันดีนะตอนนี้นะครับ
ดีใจที่จะสวยจริงเหรอ
อืม
ตอนนี้หนูหนูลืมตาหน่อยดิลืมตาหน่อย
ลืมตาไหวไหม
ลืมตาไม่ไหวไหมง่วงไหมง่วงไหม
มึนแล้วเนาะ
มึนมากอ่ะ หนูชอบมากเลย
ง่วงหลับเลยนะ
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันเหมือนตัวลอยๆป่ะ
ลอยๆ ตอนนี้เหมือนอยู่กลางทะเล
เหรอ
โอ้โห
เหรออารมณ์ดีไหมตอนเนี้ย
อารมณ์ดีค่ะ
โอเคนะเอางั้นเดี๋ยวจะให้ยา
อันนี้คือซื้อกลับบ้านได้ไหมคะยาเนี่ย
ได้ได้โอเคเอาเดี๋ยวจะให้ยานิดนะคะ
โอ้
ตอนนี้ดูหลับแล้วนิ่งๆก่อนนะ
หลับตานิ่งๆเลยนะ
โอเคค่ะ ดีใจได้เจอคุณหมอทั้งสองคนเลยค่ะ หนูติดตามมานานมาก
อืมตัดสินใจนานไหมกว่าจะมาทำ
ตัดสินใจนาน แต่ว่าใจคือพุ่งมาตรงนี้ตลอด
อืมตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรอยาชาออกฤทธิ์นะครับ
มีหลายคลินิกทักมาให้ไปทำให้ไปรีวิวเงี้ยทั้งที่
แสดงว่าเป็นคนดังนะเนี่ย
ไม่เอาเลยใช่ คนดังค่ะ ดังเหมือนระเบิด
ตอนนี้เริ่ม
ตอนนี้ชาแล้วเหรอคะ
ชาแล้วชาแล้ว
จริงเหรอไม่เห็นรู้สึก อ๋อ เพราะว่าชาแล้วนั่นเอง ตอนแรกไม่เคยคิดทำตาเลยนะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างชอบหน้าตัวเองอยู่แล้วอะชอบตา แต่พออายุมากขึ้นนะ
อืม
ช่วงเดือนเนี้ยเดือนเดือนเนี้ยค่ะ เริ่มแบบอยากทำหมอว่าจริงๆมันก็ควรทำอะเนาะหนูฝากคุณหมอด้วยนะคะ
จ้าเป็นไงบ้างครับตอนนี้เจ็บอะไรไหม
ไม่เจ็บเลย
เรากำลัง
สวัสดีครับ
เจาะเข้าไปนะแล้วก็แหวกแหวกแล้วก็เอาไขมันให้มันหลบๆไป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเข้าไปแล้วเราก็ล็อกนะเย็บเขาเรียกการล็อกก็คือการเย็บอ่ะเนาะ
ค่ะ
คือเย็บแล้วก็ล็อก
ถึงนิดนึง
ให้มันติดแล้วก็เย็บแผลปิดนั่นเองไม่ได้ตัดอะไรทิ้งเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เออตอนนี้ข้างขวาเสร็จแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เสร็จแล้ว
ทำไมไวขนาดนี้
โอ้
โอ้ไวมากอะ
นะ ตอนนี้เราจะเจาะข้างซ้ายเราจะเราจะเจาะข้างซ้ายอยู่เจาะกึ๊บนิดเดียวเข้าไปแล้ว
นับหนึ่งถึงห้าสิบยังไม่ถึงเลยอะเนี่ย
โอ้ถ้าเป็นสมัยโบราณเนาะก็บอกว่าอึดใจเดียวเนาะว่าอึดใจเดียวอืม
อึดใจเดียวแล้วไม่ต้องให้หนูลืมตาอะไรหรอคะ
ยัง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 ไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เช็คเดี๋ยวให้เช็คหน้าที่หมอชลธิศก็มาดีไซน์ให้เนาะ
อืม ดี
หน้าที่หมอขันติเขาก็มาลงมือแล้วหมอชลธิศก็มาเป็นสถาปนิกนั่นคอยกำกับแบบให้
อืม ดีใจจังเลย
อืม
สบายใจได้หายห่วง
หายห่วงแต่หมอขันติเขามือทองอยู่แล้ว
ไม่รู้สึกเลยว่าทำอะไร เหมือนแค่จับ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 เฉยๆเอง ไขมันที่ตาเยอะไหมคะ
ไม่มาก
ไขมันที่ตา
ไม่มาก
มีนิดเดียว
ประมาณหนึ่ง ตึงๆนิดนึงนะครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังแหวกหาไขมันอยู่เนาะ
เพราะว่าการทำตา
ตึง
การมีไขมันที่ตาคือเรื่องดีด้วยไหมคะ
มันก็ต้องมีบ้างอ่ะ
เนาะไม่งั้นเดี๋ยวตาจะดูโรยลา
มันก็มันจะดูแล้วโทรมๆต้องมีไขมันเป็นตัวทำให้ตามันเห็น
ตึงๆนิดนึงใช่ มันจะตึงๆแต่มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเนาะอืม
ใช่
ตาได้แล้วเอาลืมก่อนสิ ลืมตา ลืมตาโตเห็นไหม มันก็มีชั้นนิดหน่อยแล้วเนาะ แล้วก็หลับตาค่ะเดี๋ยวจะล็อกแล้วนะคะ
ค่ะ ล็อกคืออะไรคะหมอ
ล็อกก็คือเย็บล็อกก็เรียกเย็บล็อก
เย็บล็อกคือก็
คือเย็บแล้วก็ล็อกให้เป็นชั้นเลย
อ๋อ
ล็อกชั้นไว้
ใครกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอะไรก็ก็ยกได้
เราก็ใช้ได้ได้ได้สบายมาก
ดีนะครับขึ้นมาเลยอืมสวยมาก จะถ่ายมุมนี้ป่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังยัง
เป็นยังไงบ้างครับเราความรู้สึกหน่อยครับคนสวย
ไม่เจ็บเลย เพลินมากแล้วก็ไวมากอ่ะ ตอนนี้ก็ตึง
ดูมองกล้องหน่อย หนึ่งสองสามดีนะครับหนึ่งสองสาม สวยครับ
สวยไหมอืมสวยมาก
สวยมากเลยครับ
ๆนะ
หลับตา เดี๋ยวจะเสร็จละนะ ตอนนี้ก็ใช้ไหม ไหมเล็กพิเศษเย็บให้เนาะพิเศษเลย
อ่า
มองแทบไม่เห็นเลย
เนาะ
ใช่ไหม
ตอนนี้ฟังไม่เห็นเพราะว่าหลับตาอยู่
ไหมเล็กจิ๋วเลย
หมายเล็กมากเลยต้องไปดูในวิดีโอ
มันจะมีความยากความยากในการทำยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ไหมอันนี้มันก็มันดีตรงที่ว่าอาการบวมช้ำมันจะน้อยอะครับ แต่ว่ามันยากตรงที่มันเส้นค่อนข้างเล็กเนาะ เล็กประมาณ ขนคิ้วอะเนาะ เล็กขนาดนั้นเลย
อืม
ขนคิ้วขนตา
เล็กมาก
ใช่ เล็กจิ๋วเลย แทบมองไม่เห็นเลย
นี่คือกล้องถ่ายไม่เห็นนะครับเนี่ย เล็กมากเลย
เนาะกล้องไม่ติดเลยเหรอ
เป็นไหม
มันเล็กมากด้วยใช้เลนส์วายด้วยครับมันเล็กมากมันแบบ เหมือนเป็นผมอะ
ไหนลืมตานะคะ มองขึ้นมาเลย
ลืมตาค่ะลืมตานะครับ
อุ้ย หมอเปลี่ยนไป
ไม่เปลี่ยนหรอก คนเดียวคนเดียวกันนี่แหละหลับตาสิ
<laughs>
ลืมตาค่ะ ตัวนี้อีกนิดหนึ่ง
ขนตานะครับ
นิดเดียวตรงนี้เนาะคำว่าล็อกก็หมายถึง
ได้
เย็บล็อก เย็บแล้วฝังไปเลย นั่นอยู่นะ
ค่ะ
มันก็จะอยู่ถาวรอ่ะเพราะฉะนั้น ชั้นมันก็จะอยู่ถาวร เพราะล็อกไว้แล้ว
อืม
ล็อกเหมือนใส่กุญแจล็อกนะ ปิดเลยปิดไม่ให้มัน
ล็อกข้างในใช่ไหมคะ
ล็อกข้างใน อ่ะลืมตาสิ ลืมตาเออตา
เด้ง
เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งดึงเด้งดึง
โอ้นี่คือการทำให้ขนตาเด้งด้วยใช่ไหมคะ
หลับตา อืม ขนตาดัดขนตาให้หน่อยนึง
อืม
อีกนิดหนึ่งอืม
นิดนึงป่ะครับ
ลืมตา อีกนิดหนึ่ง
นิดนึงเดียวครับ
โอเค
เก็บเก็บรายละเอียดครับช่วงนี้
เก็บรายละเอียดอีกนิดนึง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอเฟด
มองซ้ายครับ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับ
อ๋อคุณหมอเช็คงานอีกแป๊บนึงนะครับ
ตอนนี้เราเราดูแล้วช่องตาเท่ากันชั้นเท่ากันขนตาเท่ากัน ทุกอย่างก็เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
เอาละมันตอนนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
เสร็จแล้ว
ให้ลุกขึ้นนั่งเนาะ เอาตอนนี้เรารื้อผ้าออกรื้อผ้าผ้านี่ผ้าฆ่าเชื้อโรคเอาออกครับโอเคลุกขึ้นนั่งเลยโชว์เลย
เป็นไงบ้างครับ
แวบแวบวอกแวบวอกแวบ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปเลยเลย อันนี้คือหลังทำทันทีเลยนะครับ
หลังทำทันทีใช่ไหม
อ่ามองกล้องนี้หนึ่งสองสาม
สวยเลย
ตอนนี้ตึงๆค่ะแต่ว่าไม่เจ็บเลยแล้วก็ยังไม่เห็นชั้นตาตัวเองด้วยตอนนี้แต่ reaction ของคุณหมอเมื่อกี้นี่โหสวยโหสวยอยากเห็นด้วย
อืม
<laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะมาดูตาใหม่ของเรากันว่าขณะนี้ตาของเราเป็นยังไง โอ้ ตาหวานมากหวานฉ่ำ หวานฉ่ำ ใช่ต้องใช้คำว่าหวานฉ่ำ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยว มันจะลดลงกว่านี้อีกนะตอนนี้เพิ่งทำเสร็จหลังทำเสร็จเลยเมื่อกี้เลยยังไม่ถึงหนึ่งนาทีทำเสร็จแบบว่าไวมากดูดิตาโตขึ้นเลยอะ ที่เห็นอะยังแบบดูปลือๆอย่างที่บอกไปว่าเพิ่งทำเสร็จแล้วยาชาอะไรอะไรเงี้ยทำให้ยังรู้สึกตึงๆนี่ หน้าตัวเองตอนนี้
หนึ่งสองสาม ตาเก่า
<laughs> นี่ใครเนี่ยนี่ใครคะเนี่ย เอารูปใครมาคะ <laughs> คือตอนแรกจะบอกก่อนเลยว่าอย่างที่บอกไปอะว่าก็ชอบตาตัวเองอยู่แล้วนะแต่ว่ามันมีความแบบไม่เป๊ะอะความตามันเริ่มตกมาแล้วก็ทำให้หน้าดูเหนื่อยๆง่วงๆตลอดตาตอนนี้สดสดใสเปล่งประกาย ดูหน้าเด็กอะ
ทุกตา
หน้าเด็กหน้าเด็กลง
หน้าเด็กลงไหม
หน้าเด็กลงเยอะเลย และยิ่งพอถ้าสมมติว่าเวลามันยุบลงแล้วมันก็จะเล็กกว่านี้สองเท่าทุกคน เล็กกว่านี้สองเท่าก็คือจะเป็นตาธรรมชาติที่มีความเป๊ะ ความคมความหวานแล้วก็ตาโตขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อื
<laughs> ต้องถามความรู้สึกพี่
ม
<laughs> ชอบไหมคะ
สวยเลย
อันนี้คือสวยเลยนะคะ เป็นนางเอกได้เลยไหมคะ ได้เลยนะ <laughs>
ปิดตาเนาะปิดตาดีอ่าโอเคเดี๋ยวไปประคบตาต่อมันจะมันจะยุบลงกว่านี้อีก
ไปประคบตาก่อน ใช่ตอนที่ดูตอนนี้หลายคนอาจจะเฮ้ยหนาไปเปล่าบวมไปเปล่าต้องบอกก่อนนะว่านี่คือเพิ่งทำเสร็จเพิ่งทำเสร็จเลยยาชายังไม่หมดฤทธิ์เลยนะ
ไม่ต้องติดที่
อ่าไปทางไหนไปทางไหน
ยังเดินไปโซฟา
ดูดีแบบว่าชิลๆมากยังเดินยิ้ม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดินได้ไหม
เดินได้สบายมากเลยแล้วก็
เคสเมื่อกี้มันมีแผลเป็นที่ตาขวา
อืม
ก็อาจจะทำให้ดูแล้วมันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวพอยุบแล้วจะจะจะดี เป็นก็เป็นกุ้งยิงแผลกุ้งยิงเนาะ
อาจารย์มีความเห็นว่าไงบ้างครับ
ก็โดยรวมเนาะผลลัพธ์ก็ออกมาดีนะครับก็เดี๋ยวรอดูตอนหลัง
นี่คือเสร็จจากห้องผ่าตัดแล้ว
ตอนนี้คือเสร็จแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่าง
อืม
ทำเสร็จแล้ว
อ๋อก็เสร็จแล้วเนี่ยกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ตากำลังเปลี่ยนชุด
กำลังไปเปลี่ยนชุดทุกคน
เปลี่ยนตรงไหน
ฮะ
เปลี่ยนตรงไหน
เปลี่ยนตรงไหนเอ้ยชุดอยู่นี่
มาเดี๋ยว กล้องเข้าไปด้วย
เอากล้องเข้าไปด้วยเหรอกล้องออกไป
เอาละ นี่คือ
ต้องถอดหมวกเลยไหม
นี่คือถอดเลยถอดเลย
ถอดเลย นี่
โอเคไปลงลิฟต์ลงลิฟต์ อันนี้คือกลับบ้านแล้วนะครับ
กำลังจะกลับแล้วเราต้องไปชั้น
หนึ่งครับ
หนึ่ง นี่
มีเปลี่ยนชุดเลย
เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย
สวยเลย เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ
ง่ายดายมากอ่ะลุงนี้มาทำตั้งนานแล้วจริงๆ <laughs> ลุ้นนั่นน่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ลงมาจากห้องผ่าตัดแล้วเรียบร้อยบริเวณนี้ก็จะเป็น ด้านหน้า
เคาน์เตอร์
<laughs> ตั้งแต่ที่เราเดินมาตรงเคาน์เตอร์นั่นเอง
พี่เล็ก
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำเสร็จแล้ว
อันนี้คือรับยา
นี่คือมารับยาแล้วเรียบร้อยค่ะ
โอเคไปกลับบ้านเนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาล้างแผลที่นี่
แต่นี่ แล้วเป็นไงครับทำแล้วขับรถกลับบ้านได้ไหวไหมสายตา
ตอนนี้ก็ตอนแรกมันจะผ้าๆหน่อยตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วมองชัดขึ้นขับรถได้สบายไม่เจ็บเลยเชื่อป่ะ
อืม
ฟองไม่รู้ว่าตอนนี้คือยาชาหมดฤทธิ์หรือยัง น่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่ามันนานเกินเวลาแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีอาการเจ็บหรือปวดใดๆเลย
อืม
มีแค่แสบนิดๆแสบแต่ว่า นิดเดียวอ่ะแค่นิดเดียวเท่านั้นเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ย แล้วก็ตึงๆเฉยๆแค่ตึงๆแต่ว่าไม่เจ็บไม่แสบไม่ปวดเลย
อ่า ไปขึ้นรถกัน
ไป
เดินทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่เจ็บแบบนี้นี่คือนี่คือคุณหมอทำให้แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ชิลมาก แต่ชิลเมื่อกี้คุณหมอแนะนำมาว่าไปออกกำลังกายได้เลยหลังทำเสร็จ แต่ว่าเราจะไม่ออกนะเพราะว่า วันนี้ดึกแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไป งดเล่นมือถือโอเคเราอยู่ทางนี้
ไป
โอเคสำหรับวันนี้ฟังก็ แป๊บเดียวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยสำหรับการผ่าตัดตาวันนี้นะคะ ชิลมากและตอนนี้ก็คือได้เวลากลับบ้านแล้วเราจะกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอาการกันนะคะทุกคนไปกลับบ้านค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับผม
เหมือนมีคนมาส่งเยอะนะแต่ความจริงไม่เลย เขากลับไปหมดแล้ว
โอเค ครับผม ครับท่านี้ก็ได้มั้ย แค่นี้ก็ได้แหละโอเคครับครับ